ด้านวัดตูมซีเนียร์ครับขยับเข้ากลาง และจะเปลี่ยนตรงนี้แพ้นกรดักได้โอ้โหแล้วก็แทงออก อยากเก็บได้ครับทางด้านทีนี่ ขยับที่ทางด้านตายประธานครับไล่เส้นมาครับสาธิต สาธิตเจอดักสาธิตฝากไว้แพทย์นกร ย้อนคืนครับตายอ้ำออกขวา ฝากที่แบงค์สารดิน เข้ากลางมาจังหวะนี้ครับย้อนคืน ออกมาสั้นๆครับแพท อ้ำจีรวงศ์ ลองใส่ลูกนี้ครับมงสกัดได้เอ้ยเดี๋ยวดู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 เดินขาสั้นๆว่ะ อย่างได้ครับนิยกขึ้นมาครับวิรยุทธ์ พลิกแล้วลูกนี้จะบิดนะ อย่างดีทางด้านดีเลฟสิครับ อ้ำจีรวงศ์ไส้เกี่ยวครับ อ้ำ ลูกนี้เจอออสวิชัยดัก ออสวิชัย แทงมาจะให้ทางด้านวีรยุทธ์ลูกนี้ลึกออกหลังไปฮะ
ขยับช่วยพี่อาร์มขยับช่วยดิเขาไม่เห็นช่องขยับหน่อย
วันนี้อยู่ที่ด้านแดนกลางครับ มาแล้วครับ
เล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่าย
ควายบ้านแขแบบบ้านคอยครับ ตายประธาน ตายประธานไล่เส้นมาจังหวะนี้ไม่ดีแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จะให้ทางด้านแบงค์ สารดินครับ
หลังพี่ตายหลังพี่ตาย
อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับของด้าน บตูมซีเนียร์ ไก่แจ้ ออสวิชัย ลูกนี้เจอตัดได้ครับแล้วบอลนี้ยังเป็นนคร ดึงสุดท้ายแล้วใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับ
สวยเพชรสวยเพชรสวยเพชร กลับไปรับคมที่บ้านมา
เป็นด้านแพทแพทนกรครับใส่ลูกนี้ครับ แล้วผู้รักษาประตูโดนบังด้วย
กูคนคนไทยไม่บังคนไทย
บอลที่ทางด้าน อภิรักษ์ครับขยับเข้ากลาง ฝากที่ทางด้านวีรายุทธแหวกสองมาแล้วโดนตัด อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับ
ได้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 มามาริมเส้นริมเส้นริมเส้นมาริมเส้นมา
ของทางด้าน ทีเอฟซีครับจังหวะ
เอาอะไรริมเส้นไปริมเส้นไป
ไปอัดลูกนี้ก็บอลไปฉลับอะ
กินแดนกินแดนไป
บอลที่ทางด้านตายประธาน ตายประธานฝากเข้ากลางมาจังหวะนี้แล้วจะพลิกครับ อยากที่ที่ทางด้านออสวิชัย ออสวิชัย ขยับเข้ากลางมาลูกนี้จังหวะปั๊มบอลครับโจโจ้ โจโจ้เสียบอล มาที่สาธิตไปครับเจอแท็ก ลูกนี้พี่โด้งแต่ฟูลูกนี้ ทางด้านสาธิตครับไปดันจากด้านหลังสวยนะนี่นะครับสวยงามครับ เป็นทางด้านดงตันนินครับเจอกระแทกจากด้านหลัง บอลที่ด้านฝั่งซ้ายครับเจ้าน็อต เจ้าน็อตไล่เส้นครับวีรยุทธ์ผีกสวย วีรยุทธ์แหวกสองไม่ผ่าน บอลดีด้านพุ่มกับเก่งครับ ขยับ อ้ำ วางมาเอาครับแบงค์ทันด้วยครับแบงค์สารดิน สาธิตตวัดยิงลูกเดียวแล้วดาบสองสามติดแล้วดาบสามไม่ได้ดาบสี่เอาจนได้ โอ้โห สี่รอบ กว่าจะได้ โอ้สาธิตพิเศษครับ
เทสเทสเยี่ยมเทส
โอ้โหครับนี่แหละครับแม่ ปัดไม่ออกด้านสาประตูครับ ปัดและล่อเป้าเลยครับ อือหือนะครับนี่นะครับออกซ้ายเลยครับนี้ยังได้เจ้าน็อต
เล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ต้องรีบเหมือนเดิม
น็อต